สวัสดีจ้า มื้อนี้เทยมาในรูปแบบสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสานฮีต12คอง14มื้อนี้บุญข้าวประดับดินจ้า บุญเดือน9เฮาข้าวน้อยจ้ามื้อนี้จ้า เอาอิหยังหัดยายเอายางหัดเด้
จีกใบตองกล้วยมัดเอา
จีเดา
เสียบกระเสียบ
พุ่นน่ะ
หอม ปลาซิวกระเสียบใส่ผักกระแยง
บุญเดือน9ข้าวประดับดินคือบุญอิหยังยายห่อข้าวไปฝาก ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจั่งซี้ติ เป็นความเชื่อนะคะของคนอีสาน เป็นการทำบุญข้าวปลาอาหาร ผลหมากรากไม้ มีเก้าอย่างติยาย โอ้มีเก้าห่อติ บุญเดือน9มีเก้าห่อบุญเดือน10ก็มี10อันจั่งซี้ติยาย
อยู่กินเด้อพญาสิดินเอ้ยอ้าวคำเขากับกองหนึ่ง
พู้นล่ะ มันเอิ้นผัวแล้วล่ะค่ะ
โลด ย่างก็ได้ อาก็ได้ เฮ็ดอยู่อิดกินดอกมากินโลด
เจ้าเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เจ้าบ่ยาย
เอิ้นอันนี้
ติ
แม่ไงบุญทองสีซ้อยอันนี้จอมสีซ้อย มาลงจักสีซ้อย
ไทห่อเกี๊ยเด้อค่ะ อันนี้คือห่อเกี๊ย กระปุกเกี๊ย คุณแม่ห่อข้าวน้อยอยู่จ้า
จักสีซ้อย
เดี๋ยวเธอสิถ่ายทำให้เบิ่งไกลๆว่ามี ในหนึ่งห่อมีอิหยังแหน่ห่อข้าวน้อย ตอนนี้เธอห่อเกี๊ยอยู่ได้สี่ห่อแล้วจ้า ในกล่องเหมือนเธอก็สวยแต่คุณแม่ก็สวยสวย แต่เบิ่งไปเบิ่งมายายตุ่นหน้าแหลกแล้วข้อยได้ยาย
ก็สร้างเถอะกูได้แล้วละผัว
<laughs> อุ๊ยเจ็บหาย
แต่มึงก็บ่ได้
เจ็บหายยาย เจ๊ทุกก็ตอดปวดแต่ว่าเนี่ย สวยไปก็ไร้ค่านะคะ เจ็บตัวได้เก่าว่าสวยไปก็ไร้ค่าเพราะว่าได้ผัว
ไปเบิดแต่แนวกูก็อ้อยกูใส่ไป
อาจจะใส่ไปก็สัญญากันนับเบิ่งตัว
กูใส่อ้อยกู นี่สิอ้อย
ก็ใส่ใหญ่วนไปมันครบตัว เจ้าจับมั่วซั่วมันก็บ่ครบตัวยาย
1 2 3 4 5 6 7 9 10
10อย่าง
มัน ก็ดินเอาใจไป
2 4 6ได้จักห่อเหรอ
ท่านได้จักห่อเหอะ
ห่อแรกตินะ2 4 6 7
อุ้มนับแต่อันนี้อยู่กูย่านกูเอาใจบ่ครบ
แล้วก็ห่อเกียร์แล้วก็จะใส่ให้ดอกยาย
ได้จักห่อแล้วเกลือกูเอาใจละหนึ่ง
6อันแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังสาม อยู่ไว้เด้อหากูบ่ยังเฮ็ดจั่งซี้ ป้าเฮ็ดป้าทำเด้อคือเอา
ตอนสั่งความมาแล้วค่ะเกตุ เกตุ
อีกตัวนี้ตัวน้อยงามๆใหญ่ๆกัดด้วยใส่กับปลาแดกเด้อ
ผล
ปลาซิวก็แซ่บ ไปแล้วเขา เขาก็บ่อึด แนวอึดจักแนว ลำลำรวยรวย เออมักบกกูอยู่ใส่บ่ทันได้เอาใส่จักเทื่อ
กาวใส่ตัวก็ได้ห่อเดียวนึง
ลืมเห็นมักบก ยาหังมักบักบกอ๋อกินกับข้าว
เรากำลังใส่เรากำลังนับนะคะว่าเราใส่ยังครบบ่ครบ เกตุ ในห่อหนึ่งแล้วหม้อน่ะเอาใส่ไหม เอาโบกห่อน่ะใส่ไป
บ่ กูลืม
สอดใส่ไหมยาย
ใส่รถนั่ง ข้านเขยเอาไงใส่น้ำขาว เสียงว่าได้ว่ามันตีบ่เลย
อืม
เขาแล้วก็เยี่ยวหมากตัวเนี้ย
ขอใส่จ้ะ
เอานั่นมาใส่ก่อนเนี่ยเอามาพริกกับ ผักบักเขือ แล้วก็ตกเด้อฝน
ต่ำกว่าเตาอะเขาไม่มาเขียว อันนี้ใส่บอก
ใส่แหละเนาะ
ข้าวหวานไม่ก่อยใจพร้อมค่ะไม่ก่อยใจเขาต้มหัวงอก ต้มหัวงอกใส่ตอนหนึ่งไปย่าย
เออ
อ๋อมัน รสไว้คุณยายทำไมฟ้าแบ้มาจังเลยอ่ะ เนี่ยตัวมือจะเขาไปวัดหลุดยายคนถามหาเจ้าเลยว่าเพียงตัวไปใส่เขาไปวัด ถามหาแต่ครอบครัวของเขาจะบอกว่าเจ้าขี้คร้าน เขาจะไปใส่ลายปลายสีดอเจ้าขี้คร้าน
มันไผเลยนี่สิมาถามหากู ขี้เดาหลาย
เจ้าเป็นคนขี้คร้านนะ คนขี้คร้านสารวนทวงตั้งแต่ลืมอยู่เงี้ยนละ
อย่าใส่แม่ ใส่บ่ติดระเบียบเนาะ เตรียมใส่ไปบักทั่วใส่ไป แล้วเสียมาของหวาน
ลืมหมอกงอ หาต่อมันนั่นก็ลืม
อ้อยมึงใส่จะเกลือบ่
ใส่ ห่อใดห่อที่สองห่อนี่เตะ แม่นบ่ยาย2 4 5แม่นอยู่บ่ เออแม่นอยู่ เฮ้ยสิใส่หลายอันแต่ใส่จักห่อดอก
มันก็ได้สามบ่แม่นติ ที่อันนี้
ปลาแดกมันตู่ตักใส่บ้องอัน
ใส่ ใส่มันก็เนี่ยมัก หยิบก็หอมแซ่บ
ปุ่น
หอมห้อย พริกเอามาไหม ตัวไอ้โก้ตัวได้แล้ว แตงก็ได้แล้ว ของหวานมาบัก บกเอาใส่อีกบ่
ได้จ้าสองยิ่งเป็นคู่คนนั้นเขาได้ผัวได้ยาย บอกผัวบอกยากจ้ะ
ไม่ได้ก็เอาเลย
แล้ว หมกไปซิ่วใส่ไปนะ พองห่อพองเกียงกันครับพี่น้องแม่ปอดทั้งหลายค่ะ
สี่ เดี๋ยวบอกก็เอาเกลือใส่บอกก็โคตรบ่หัวนั่ง
ห่อนั้นบ่ใส่ยายห่อเดี๋ยวบ่ใส่
อันนี้ห่อกันตัว
แม่นบอกเขาว่าข่อยใส่อยู่ว่าหั่นเจ้าบอกข่อยใส่ห่อใดบ่ยาย อุ้ยมันห่อเขียว พี่บาปพวง เอามาเขียวก็เบิดเหรอ
ก็สิใส่ดูตัวมึงไปเอามาอีกให้มันอยู่กับตา เขาก็จะมันใจหน่อยนะ สิอิ่มบ่เด้
แต่ละข่อยก็ยายมันหล่นเนาะยาย ได้อีกส่วนตัวเขาพูดว่าอยากจะละ
เกลือเบิดอีหลีตัวละ เอามาใส่จักหน่วยนั่นน่ะเกลืออยู่กระเตาะได้เลย มาหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่ๆมาปลาเอา เกลือมันก็ใจละตีห่อนี่
นั่นเด็กเกียอยู่ทั้งก้นนั่นเด็กเบิ่งเปียงนั่นอยู่ใต้ปลาแดกนะ เจ้าฮอติดแต่ซีนบ่ยาย
สามนั่นเดี๋ยวละ
เอาติจะได้ หกติวางสันมันก็หนาไม่ตัว สอง สี่ หุย หกเออหกน้ำเจ้ายาย ก็เรียกว่าเรียกสามห่อ
เราก็นั่งสี่อันนี้จะนั่งสาม ก็เฮ็ดแบบได้ ใช้สองสาม
อืม น้ำหาน้ำหอนั่นหอนี้เราจะย้าย หมูกะเลีย อันนี้ตู้ปาดเฟื่อน เอาฝากท่านในใจของหวาน เอาต้มมองออกท่านในใส่ ห่อแบบ นี้
เดี๋ยวไปละบ่เห็น
ได้เดี๋ยวจ้าจัง ได้กระปุก
ตรงนั้น นี่
นะคะห่อข้าวน้อย หรือห่อข้าวสาก บุญเดือนเก้าข้าวประดับดิน มีผักต่างๆค่ะ มะเขือมะถั่วมะแตงเกียปลาแดก หมกปลาซิวใส่ดีไหมคุณยาย
เนี่ย
เนี่ยข้าวปั้น ข้างสุดท้าย นี่เลิศ งุ่มบึบเลยจ้า ห่อนี่ห่อบ้านหน่อย ใส่ลงไปยาย ห่อนี้ได้หลายก็โมห่อที่เก้า รวมสมบูรณ์เลขหนึ่งงวดนี่ต้องมีเลขเก้าแน่นอน ก็ว่าใส่มันเบิดรถนี่ยาย สมองสมโอนี่
ใบตองที่สีบ่
จาก หอยอันใหญ่อยู่นี่ละใบตองเจ้า ของหวานจ้า
ทักว่าแม่
ข่อยตักวัฒนาข่อยจับอันนี้อยู่
โอ้ห่อสุดท้ายไปได้แล้วนะ
ห่อค่ะ อันนี้คือห่อหมากห่อพลู อันนี้ห่อข้าว ฝากคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเจตุค่ะ
โอ้แตกแล้วใบตองกู
แต่ยี่ยามันสิขวมจะบ่มีห้องติ มีอีกบ่
แล้ว
ที่จำกัดแต่มี นี่ เรียบร้อย พร้อมไปใหญ่จ้า